แต่วัตถุดิบเพื่อเก็บมัน
สวัสดีครับผมอยู่ในเกมบูบ้าคิกกันเหมือนเดิมนะครับ วันตอนนี้ผมหาวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบครบแล้วนะครับ แบบดีเยี่ยมเลยนะ นี่คือดิจิมมี่ หั่นแครอทหาบมากหาพริกหยวกใช่ไหม ขั้นตอนมันจะแตกต่างกันนะครับ ให้หั่นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็พริกหยวกเขียว มาเลย Let's go มันมีพริกหยวกแดงมาปน เกือบโดนระเบิด แต่ฮาร์ดอยู่ ฮาร์ดหัวใจนี่คือ delicious ป่าเป็นสลาว ขั้นที่สอง นะครับ หั่น อะไร หั่นมะเขือเทศ จิมมี่หั่นมะเขือเทศ ใช้มือหั่นได้ด้วยเหรอ Give me a bit of to me. Give me a bit of
<laughs>
แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้ยมันเร็วขึ้นอ่ะ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ มีกระป๋องมะเขือเทศ ทีแรกมาหลังๆมันจะเร็ว ต้องตาให้ดีอย่ามองแต่บูบ้าไม่ให้มองแต่มะเขือเทศ อู้ตัดได้หลายที่เลย ตัด ตอนแรกถ้ามือเล็กมันจะมือไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ มือไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ไม่ทนทานเจ็บเหล็กนะครับ ปลูกผักเหมือนเดิมใช่ไหม <laughs> บายจิมมี่แล้วก็ โรยถั่วลงไป
แต่วัตถุดิบเพื่อเก็บมัน
เป็นแบบเนี้ย จิมมี่อาจจะเสกให้มีหลายมือก็ได้นะจิมมี่อ่ะ มะเขือม่วงจะตัดง่ายกว่ามะเขือเทศอีก เพราะมะเขือม่วงจะกว้างเนาะเสร็จแล้วเก็บผัก ต่อไปขูดชีส ขูดชีส ขูดชีสมันยังไงเนี่ย สอนหน่อยดิ
แล้วบูบ้าไปทั่วหน้าจอ
ที่ปาประเทศ
แล้วบูบ้าไปทั่วหน้าจอ
ได้แบบดีเลิศเลยแบบนี้ โอเคเสร็จแล้วนะครับจิมมี่ ดีเลิศแน่นอน โอเค ย่างอะไรเนี่ย มันย่างมันจะยากหน่อยนะย่างอะ
พลิกขนมเมื่อมีควันลอยขึ้นมา
พันลอย
พลิกขนมเมื่อมีควันลอยขึ้นมา
พันลอย
พากย์เหรอพากย์เสียงเหรอจ๋าได้ยินนะ
ใช่
ลงอีกแล้วเหรอ
ใช่
พากย์ไว้แต่ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
ใช่
พลิกขนมเมื่อมีควันลอยขึ้นมา
เริ่มเป็น อ่ะ โอเคนะคะกับพันลอยเดี๋ยวผมจะฝึกหัดมา โอเคอันไหนน่าจะไม่ได้เปิดนะวันนี้ พันลอย อ๋อมันเด้งอ๋อถ้ามันเป็นเด้งเด้งขึ้นมาใช่ป่ะมันจะ สามารถพันลอยอย่างนี้ได้ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมตัดต่อเพื่อสคริปต์นะครับเพราะเมื่อผมถ่ายเสร็จ เพื่อผู้ชมจะไม่ได้ดูความผิดพลาดของเรานะครับ เมื่อผมสคริปต์เสร็จแล้วนะครับทุกคนจะผู้ชมสามารถโหลดหมู่บ้านคิทเช่นเพื่อลองไปทำดูนะครับ กับโหมดนี้ สำหรับ กินเลยมาจิมมี่ <laughs> น่าจะอร่อยนะจิมมี่ มีของขวัญอยู่เนาะ support มาเป็นอันไหน แบบเนี้ย bye bye นะจิมมี่เบเกอร์กองไฟ อ๋อฆ่าชาวเกาะ
บูบ้าชอบอ่านรีวิวของคุณ เขียนรีวิว
ชอบเขียนรีวิว บูบ้าใช่ไหม งงออก เฮ้ย กดผิด สำหรับคลิปนี้จบไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
แบกจานเพื่อเริ่มทำอาหาร